ก็เรียกได้ว่าเรามาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ท้าทายความเป็นนักแสดงของย่าที่สุดแล้วค่ะแบบ มีฝาแฝดมีผี มีปัจจุบัน มีภาษาเหนือ มีโอ้โห มีหลายอย่างมากที่ที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิตค่ะ แต่ว่าถึงว่ามันจะยากแค่ไหนรู้สึกว่ามันทำให้เราโตขึ้นเยอะมากๆเอิ่มเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่น่าจะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้อีกนานมากๆ หนูคงไม่ต้องเล่นเป็นฝาแฝดที่ข้ามภพข้ามชาติอีกนานมากๆๆๆๆแน่นอนค่ะ ก็เป็นเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ เราทำได้ทุกอย่าง สนุกค่ะ สนุกมากแล้วก็ได้เจอพี่สันด้วยพี่แหม่มอีกรอบด้วย ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นการถ่ายทำที่ น่าจะ adventurous แล้วก็ challenging แล้วก็สนุกมากๆๆๆๆชิ้นหนึ่งเลยค่ะ ดวงใจเลย
สวัสดีครับ เจมส์มานะครับ ก็วันนี้ก็มาในมาดของหมอซับนะครับ อยากจะบอกว่า เราก็ถ่ายละครกลิ่นกาสะลองมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ถ่ายมาได้เยอะแล้วแหละ แล้วก็รู้สึกดีใจรู้สึก happy นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามข่าวสารของกองนี้ รูปภาพสวยๆนะครับ ได้ที่ ไอ จี ข้างล่างนี้เลยครับ noproblemfg ครับผม
พวกเราขอส่งกำลังใจให้ทุกๆคนทางภาคใต้นะครับ
ที่กำลังประสบภัยจากพายุปาบึก
ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับความเสียหายใดๆค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
สู้ๆค่ะ
ต่อไปมานะครับเตรียมตัวสามเก้ามาครับ โยกไว้ตอนนี้ช่วงนี้โยกไว้โยกไว้ครับ โอเคเตรียมตัวครับ ระวังนะครับให้มีคิวนะครับรอแป๊บนึงนะ คือพี่เจมส์คือพี่เจมส์จะเห็นนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะส่งเสียงมาที่ที่อากงนะครับกระสลองโอเค อากงกระสลองมาแล้วเดี๋ยวอากงจะสั่งนะครับสองรอบตรงนี้ เอาเรือเข้าฝั่งเอาเรือเข้าฝั่งเอาเรือเข้าฝั่งเร็ว เดี๋ยวเราดูกันนะครับเดี๋ยวเราตะโกนเรียกนะครับในสามนะครับเราตะโกนเรียกแล้วปิดตัวแล้วเตรียมซูมนะครับ นี่แหมแม่แหมแม่แหมแม่ กูโยกนิดนึงกูโยกนิดนึง กระสลอง โยกที่ด้านขวาไว้เรียกแล้วสามซูมตึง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 ชิบหายฮะโอเค ดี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 ไหมครับ อากง ไม่ใช่ กูจะไปไงต่อ ครับ
ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอใจ แค่คำว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก รักเธอเป็นที่บ้านเธอใช่ไหม แค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ตบมือ เอาเล่นอีกเล่นอีก
อยากมาหล่อตรงนี้ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย เอ็มเอ็มเตี้ยเอ็มเตี้ยเกิดขึ้น
สมาธิ
ไม่มี อ๋อ พี่เจมส์อยู่ให้พี่ย่าเล่นก่อน
Do you want to play the piano? You want me to play the guitar?
Yeah.
I should play the drums, I think. I know how to play this one.
อย่าตีกัน
วันนี้ครับมาเจอกับตีตีน้อยของผมไอ้ตีทำอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหนี่นี่ลำมวยจีนหรืออะไร
มวยเสือ
เสือ
พอละครเรื่องอังกอร์แต่ผมนะครับเชียร์หมวดชาติเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
พี่ชื่อพี่
หมวดชาติหมวดชาติ
พี่หมวดผมหมวดชาติ
อ่าฮะก็หมวดชาติไง
หมดไม่ใช่หมวด
หมดชาติ
พี่หมวดชาติครับ
วันนี้ครับวันนี้ครับฝากเชียร์ด้วยนะครับอังกอร์ครับผม
โอ้ไม่ต้องดูเฟรม
อ๋อพี่สันวิ่งโอเคจบ
ทำไม
เลี้ยงระยะให้ได้พี่สันนะ
ให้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 ผมปั่นให้ได้
ประมาณเมตรเออให้ได้ระยะเนี่ยระยะที่เนี่ย
นี่นะ
อ่าพร้อม
พร้อมดีแล้วนะ
ไปเอาลบทางนี่เร็ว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 
เร็ว
ดูพี่สัน
เมตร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 
เลยแสงไป
ไปไหน test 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 ออกได้แค่รักมากมายรักเธอมากมายไม่มีหน่วยวัดใจอันนี้เราเรียนเสียงพี่สันเลยนะนี่แล้วก็ผมร้องแป๊บนึงที่อยู่ในใจเธอมากมายคนออกซ้ายที่ฉันมี
หัวลูก
รู้แต่จะรักทุกนาที
ให้คุณพ่อและให้คุณพ่อให้คุณแม่
ขอบคุณครับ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 
หอมแก้ม
หอมแก้ม มาแล้วแล้วแล้วมา
ร้องเพลงตอนนี้ตาตายาย่าร้องเพลงแล้ว
จบเลยเธอจะหวานนะเขาสวีทนะ
ไป ไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาเหรอ โอเคขอให้มีความสุข เป็นไร
ไม่เอาเหรอ เป็นไรโอเคโอเค ซึ้งซึ้ง Happy birthday to you
ขอให้ละครเรื่องนี้ปังปังเรตติ้งกระฉูด
ทั่วหน้าทั่วหน้า